สวัสดีครับเจมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับตู้ diamond ใหม่นะครับ ซึ่งตู้ diamond รอบนี้เนี่ยก็เป็นตู้ชุดผู้ชายแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เป็นชุดผู้ชายมาสักพักแล้วเนาะก็มีคนบ่นมาเหมือนกันว่าพี่อาร์ตจะได้ชุดผู้ชายพี่อาร์ตพี่อาร์ตจะได้ชุดผู้ชายพี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตก็ได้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 ชุดผู้ชายมาก็ได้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 นะโอเคนะครับ สำหรับชุดตู้นี้นะเดี๋ยวขอรีวิวชุดตู้เก่าก่อนละกันเพราะว่าอยากให้ซื้อชุดตู้เก่าด้วยนะครับชุดตู้เก่าน่ารักมากของผู้หญิงนะครับก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่น้องจะได้ซื้อชุดนี้นะครับก็คือเป็นชุด แวมไพร์ แวมพิรุแวมพิรุของผู้หญิงนะครับตัวนี้ นะ ผิด ตัวนี้จะมีทั้งหมด 5-6 ชิ้นด้วยกันคุ้มๆเลยนะครับคุ้มๆเลยไม่บ่อยนะที่ชุดในตู้ diamond จะมี6ชิ้นและ ใน ชุดนี้ และชุดนี้เป็นชุดที่มี6ชิ้นนะ น่ารักมากๆนะเป็นแบบว่าราชินีแวมไพร์อะตัวเนี้ย แล้วแว่นอันนี้ไม่เคยมีในเกมแว่นทรงแบบนี้อันนี้เป็นตัวแรกที่มีนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ไปจัดนะครับ หมุนให้ดู รีวิวให้ดูแบบไวๆแล้วกันเนาะ โอเค part แรกเป็น part แว่นอย่างที่บอกว่าแว่นน่ารักมากนะเป็นแว่นขาเดียวตัวนี้นะครับเสียดายผู้ชายใส่ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นของผู้หญิงนะอยากให้มีของผู้ชายเหมือนกันน่าจะเท่ ปกติเมื่อก่อนพี่เล่นเกมพี่ชอบใส่แว่นนี้ เท่ดิ ดูแบบฉลาด ใส่ดูฉลาดแล้วก็มีการแต่งหน้าด้วยนะครับสำหรับอันนี้นี่ จะเป็นแบบเหมือนรอยใต้ตาดำๆนะครับ ตัวเสื้อข้างในเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับมีการแต่งลายนิดหน่อยในสุดนี้จะเป็นคล้ายๆแบบบราสีดำแล้วก็เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับเอวลอยส่วนข้างนอกเนี่ยเป็นเสื้อโค้ทนะเสื้อโค้ทแบบราชินีแวมไพร์มีขนอยู่ข้างบนเอฟเฟกต์ตัวนี้จะเป็นแบบเลือดๆนะครับแล้วก็มีค้างคาวบินมาให้รู้ว่าแวมไพร์นะเว้ยกดซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับสำหรับชุดนี้ถ้าเกิดใครอยากโชว์ลายที่หลังก็ซ่อนกระเป๋าได้เลย รองเท้าก็สวยนะรองเท้าเป็นรองเท้าบูทสีดำนะครับแต่งลายสีทองแล้วก็มีเพชรสีแดงนะครับ ruby ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ ชึง ส่วนอื่นนะครับก็มีทรงผมกับ กางเกง พาทรงผมก็น่ารักนะครับตัวนี้เป็นทรงผมสั้นนะครับสีไวน์แดงนะครับไม่ใช่สีแบบแดงสดนะครับจะเป็นสีคล้ายไวน์แดงจะเป็นแดงแบบหม่นๆหน่อยนะครับตัวนี้ แล้วก็ มีเขาเรียกว่ามงกุฎนะครับให้รู้ว่า ตำแหน่งไม่ใช่ขี้ๆนะโว้ยเป็นราชินีนะโว้ยอะไรอย่างนี้อย่างน้อยก็ต้องเป็นเจ้าหญิงแล้วว่าประมาณนั้นนะครับมงกุฎก็จะเป็นสีทองครับแล้วก็แต่งลายด้วยแบบสีดำตรงกลางมี รูบี้สีแดงเหมือนเดิมนะครับ ส่วนกางเกงนะครับ กระโปรงสีไม่ใช่กางเกงนะกระโปรงก็ผ่าหน้านะตัวนี้ กระโปรงตัวนี้ก็ไปใส่กับชุดอื่นได้นะครับ เท่ดี อย่างที่ใส่กับชุดนี้ให้ดูนะครับก็ได้นะความจริงชุดอื่นก็ใส่ได้ กระโปรงมันน่ารัก กระโปรงมันเป็นแบบกระโปรงที่ไม่เวอร์วังอลังการนะบางชุดมันเวอร์เวอร์แล้วมันไปใส่กับชุดอื่นยากใช่ไหมแต่กระโปรงชุดนี้มันจะไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ แล้วจะมาขโมยแล้วมันจะมาโฆษณาชุดนี้ทำไมวะ เอาเป็นว่าใครอยากได้ก็ไปจัดการนะครับชุดนี้ วันสุดท้ายนะครับ วันสุดท้ายเหลือประมาณ6ชั่วโมงตอนที่พี่ลงคลิปน่าจะประมาณ6โมง น่ารักนะน่ารักตัวนี้ ส่วน ต่อมาชุดผู้ชายนะครับ ชุดผู้ชายมันจะเป็นชุดที่เข้าคู่กับชุดผู้หญิงชุดนี้ คือชุดผู้หญิงชุดนี้แม่งขายไปสักพักแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่ อยู่ในตู้ diamond แหละสักพักแล้ว นะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบ การผสมผสานระหว่าง เทพยุคเก่ากับความเป็นหุ่นยนต์นะครับ ก็เป็น cyber deity นะครับ ไม่รีวิวแล้วกันตัวนี้ไปรีวิวของใหม่ดีกว่านะครับ ของใหม่ก็อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นชุดที่เข้าคู่กันนะครับ ก็คือเป็นชุดนี้นี่ บอกเดี๋ยวนี้เทพอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว เทพขอแบบใส่เกราะบ้างนะเทพไม่มีเกราะจะไปสู้กับใคร นี่ ก็จะเป็นความแบบโบราณผสมกับความเป็นแบบเกราะสมัยใหม่หน่อย ชุดนี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 28 เดือนนี้นะครับ 28 กุมภาพันธ์ ยาวๆยาวๆไปจนถึงวันที่ 23 มีนาคมนะถ้าเกิดใครอยากได้ชุดนี้ก็จัด ใครบอกว่าโอ้พี่อาร์ตผมไม่ชอบแนวไซบอร์กอยากได้ชุดน่ารักน่ารักก็เนี่ยชุดที่อยู่ในตู้ยังเหลืออยู่วันสุดท้าย ความจริงพี่ก็ไม่ค่อยชอบชุดแนวไซบอร์กเหมือนกัน พี่ชอบชุดแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นโบราณโบราณหน่อยนะครับ เท่ๆหน่อยแต่ว่าก็ ห้ามไม่ได้นะครับ ต้องบอกว่าชุดใน Free Fire มันมีหลากหลายสไตล์อยู่แล้วนะครับ บางทีเราไม่ชอบไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาจะไม่ชอบนะครับ อาจจะมีคนที่ชื่นชอบ บางคนอาจจะชอบชุดฮิปฮอป บางคนชอบชุดญี่ปุ่น บางคนชอบหุ่นยนต์ บางคนชอบแนวชุดทหารอะไรเงี้ย ซึ่งมันเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ใครชอบก็ซื้อ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะ ชุดนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกัน คือเสื้อกางเกง รองเท้า ทรงผม แล้วก็การแต่งหน้านะครับ ให้ดูทีละส่วนแล้วกันเนาะ part แรกขอปิดเป็นหน้า part แรกนะครับ เป็นทรงผม ทรงผมก็จะเป็น ทรงผมมัดขึ้นไปด้านหลังนะครับ แล้วก็มีจะงอยลงมาข้างล่างนิดหน่อย มีการแต่งลายด้วย เหมือนเป็นเครื่องประดับเทพ แต่ว่าเป็นเครื่องประดับเทพที่ทำมาจาก เหล็กหุ่นยนต์อะไรแบบนี้นี่ เท่น่าโหดจังอะพี่ ส่วนตัวเสื้อนะครับ เสื้อก็จะเป็นเกราะนะครับ นี่ข้างหลังเหมือนเป็นลายแบบ พลังงานแผ่พุ่งนี่ เหมือนแบบมีวงพลังงานอยู่ข้างหลัง ส่วนข้างหน้าจะเป็นเกราะนะครับเป็นเกราะหมดเลยนะครับตัวนี้ เมตตาอย่างทรงพลังเมตตาอย่างไงให้ทรงพลัง ซ่อนเกราะนะครับตัวนี้ก็ซ่อนเกราะกดคลิกซ่อนกระเป๋าได้ด้วยถ้าเกิดเราอยากโชว์ตราข้างหลังนะตัวนี้ ส่วนรองเท้านะครับรองเท้าจะเป็น ใส่กับชุดนี้อาจจะเห็นไม่ชัดชุดไหนชัดนะ นี่ เป็นแตะที่ไม่มีหูคีบ นะแต่ว่าไปรัดตรงข้อเท้าเราสามารถเดินได้ยังไงนะครับสงสัยจะมีพลังงานบางอย่างนะที่ดูด นิ้วทีนนะครับไว้กับรองเท้าทำให้สามารถเดินได้นะเป็นพลังงานแบบว่า เทพผสมกับ robot นั่นเองนะโม เป็นงั้นนะ ก็เท่ดีนะไอ้รองเท้าเท่ดีนะ part ที่เหลือนะครับ part ที่เหลือเปลี่ยนกัน เป็นกรนะเทพใส่แตะได้ไหมได้แหละ เทพใส่สักทองได้ไหมเทพอันนี้เท่ๆเท่ว่ะ แล้วก็ นี่ part ต่อมาเป็นการแต่งหน้านะครับการแต่งหน้าของตัวชุด เทพหุ่นยนต์เนี่ยนะครับก็จะ เปลี่ยนตาเป็นสีขาวนะครับแล้วก็เพิ่มเหมือนเป็นลายแบบคล้ายๆแบบตะข่ายที่เป็นแบบดูไฮเทคไฮเทคอยู่แล้วก็มีรอยจิ้มตรงหัวนี่ไว้อาจจะไว้แบบเชื่อมต่อเครื่องอะไรสักอย่าง ตาขาวก็เท่ดีตรงกลางมีลายด้วย โชว์ความเทพโชว์ความเทพ ตัวกางเกงนะครับกางเกงเป็นไม่ใช่กางเกงเป็นผ้าข้างในเป็นกางเกงอ่ะข้างนอกเป็นผ้าคลุมนะครับอันนี้ ก็จะเป็นสีออกฟ้าๆม่วงๆนะครับเข้ากับชุด ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีสำหรับกางเกงตัวนี้ นะ ก็เอาเป็นว่าใครชื่นชอบก็ไปจัดใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับถ้าเป็นพี่พี่ก็ข้าม เพราะพี่ไม่ใส่ชุดแนวนี้นะครับแต่ใครตัวเหลือๆก็ไปลองกดสักทีสองทีเผื่อจะออกนะครับ ไปแล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละฝันดีราตรีสวัสดีจ้า